ทริปนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีครับ เป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ใช้เวลาเดินทางไม่นาน ซึ่งมันเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยๆ และต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดครับ และการผจญภัยเพื่อแสวงหาการได้อยู่กับตัวเองในครั้งนี้ เป้าหมายของผมคือสวนผึ้งครับ นอกจากจะมีปลายทางที่กำหนดไว้แล้ว ผมยังแอบหย่อนภารกิจเล็กๆน้อยๆใส่ลงไปด้วย นั่นก็คือกิจกรรมใส่บาตรในตอนเช้า ที่บ้านมอญห้วยน้ำใส ในเวลา แปดโมงเช้าครับ
จอดรถได้ตรงไหนครับพี่ โอ้ อ๋อโอเคครับข้ามสะพานเลี้ยวขวา โอเคครับผม
นี่เราก็มาถึงนะครับ
ค่ะ
อ่า บ้านมอญห้วยน้ำใส
หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสค่ะ
และแน่นอนครับ เพื่อให้เราได้ซึมซับวัฒนธรรมของที่นี่ การปะแป้งหรือทาแป้งธนาคา ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้ การใช้ชีวิตแบบวิถีชาวมอญ พร้อมกับเป็นการยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวที่หมู่บ้านมอญแห่งนี้ละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนะครับ ใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวพระเขาก็จะเดิน ขึ้นมาจากสำนักสงฆ์นะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ขบวนใส่บาตรจะมาถึงแล้วครับ ผมเองต้องไปหาที่รอเพื่อทำภารกิจที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จครับ สรุปว่าเราเดินทางมาทันนะฮะ กับเวลาที่ถึงก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็ทันนะครับ เดี๋ยวก็พระสงฆ์เขาก็จะมาประมาณแปดโมงครับผม
นะคะ ต่อท้ายขบวนจะหญิงสาวชาวมอญก็จะเป็นเด็กๆนางฟ้าตัวน้อยๆนะคะ เดินแต่งตัวสวยๆนะคะ ท่านสามารถขอเด็กๆถ่ายรูปได้นะคะ เด็กผู้ชายก็จะกางร่มนะคะ ถ่ายรูปกันได้นะคะ ให้กำลังใจหนูน้อยเด็กน้อยกันได้นะคะสำหรับท่านที่ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่ออย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะ ขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเดินแซงขบวนลงไปนะคะ เดี๋ยวให้พระสงฆ์ท่านรับบาตร
ภารกิจเล็กๆของผม ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันอาจจะไม่ได้เป็น mission ที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ผมคิดว่าการที่เราสร้างเป้าหมายให้ตัวเองบ้าง เมื่อเราทำมันสำเร็จ มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อใจแน่นอน ผมคิดแบบนั้นครับ และก่อนที่จะออกสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้กันต่อนะครับ ตอนนี้กองทัพในท้องของผมเนี่ย มันก็ขอเรียกผมว่าได้เวลาเติมพลังงานแล้วล่ะครับ
แหนมไม้ไผ่เป็นสินค้าโอท็อปตลาดบ้านมอญหมู่ที่สามตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีจ้ะ ตรงนี้เป็นตลาดนววิถีคือชาวบ้านทำเองจ้ะ อร่อยมากลงเพจอีจันไว้ออกทีวีหลายช่องหมูลงรูจ้ะฉายาเขาชื่อวงก็คือแหนมไม้ไผ่จ้ะ
และนี่ก็คือเมนูเด็ดของที่นี่ครับ ถ้ามาแล้วไม่ได้ลองก็เหมือนมาไม่ถึงครับ
ที่นี่ก็จะมีสถานที่ให้ เดินเล่นนะครับ ยาวไปเลยครับในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีร้านค้าจากในชุมชนนะครับ ก็จะมีบริการอาหารนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีอากาศก็เย็น นะครับ ส่วนแหนมนี่ก็อร่อยครับผม
นอกจากอาหารแล้ว ที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์ของชุมชน ไว้จำหน่ายอีกเยอะเลยล่ะครับ ถ้ามีโอกาสมา ก็สามารถสนับสนุนชาวบ้านกันได้นะครับ
มังเงยระอาว มังเงยระอาวภาษามอญนะคะ ถ้าภาษาไทยอะมังเอ่อสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณยาย ขายของมอญนะคะ ผ้าธงมอญสโลงมอญค่ะ แล้วก็แป้งมอญค่ะแต่ก่อนนู้นอะทำเลขวิบกค่ะ อ่าแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะเขาเลิกถ่ายทำแล้วก็เลยทำทั่วไปค่ะ รอบๆก็ติดภูเขาค่ะ มาที่ได้นะคะ เอ่ออากาศเย็นๆค่ะ
ผมเองก็ได้อุดหนุนร้านป้าแอดไปหนึ่งรายการครับ เป็นย่ามสีแดง แล้วก็มีหนูน้อยแสนสวยที่เป็นคนคล้องย่ามนี้ให้ หมู่บ้านไทยมอญ ที่อยู่ติดกับเทือกเขาตะนาวศรี เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีความเรียบง่ายและความเงียบสงบ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของที่นี่ ก็ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิม ผมว่านี่แหละครับ ที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ หมู่บ้านที่มีชื่อว่า หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใส เดินทางออกจากบ้านมอญห้วยน้ำใส ไปบนถนน สี่ศูนย์หกสี่ ผมยังคงอยู่ในพื้นที่สวนผึ้งนะครับ และตั้งใจว่าจะหาร้านคาเฟ่หลบแดดสักที่ ก่อนที่ผมจะเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปครับ ขับรถจนมาเจอบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในป่าสน จริงๆตอนแรกในความคิดของผม ผมคิดว่าที่นี่คือคาเฟ่นะครับ แต่ที่จริงที่นี่คือบ้านที่มีคนอาศัยอยู่ครับ และความโชคดีของผม คือบังเอิญที่ได้เจอเจ้าของบ้านพอดี เจ้าของบ้านก็เลยชวนให้แวะก่อนได้ เพราะคนก็หลงเข้ามาบ่อยเหมือนกัน จนตอนนี้ที่บ้านก็เริ่มมีเมนูคาเฟ่ไว้บริการสำหรับคนเดินทาง ที่เดาผิดคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นคาเฟ่เหมือนกันกับผมครับ
จริงๆมีอะไรเยอะมีเส้นแบบพี่วิ่งขึ้นมาตอนนั้นพี่ขี่นะขี่แบบแม่งเส้นเตี้ยเนี่ย ก็อยากเปลี่ยนอารมณ์อะนะเราอยู่ภูเขาอะภูเขามันก็ อยากเจอทะเลว่ะก็
อืม
ก็ปกติจะขี่แต่ขี่รถใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่เหมือนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ก็โอเคอะแม่งทุ่นแรงแป๊บเดียวอะได้อะ
อืมอืมอืม
ขี่นั่นแหละรถเล็กขี่มอเตอร์ไซค์เล็กแล้วก็ ขี่จากเส้นนี้เพราะพี่จะมีเส้นที่พี่ชอบเส้นที่มันลงไปทาง ท่าเคยออกหนองหญ้าปล้องวิ่งเข้าอะไรอะแก่งกระจานเนี่ย
อืม
วนทะลุไปแล้วก็ไปโผล่ข้างหลังแบบ โผล่ข้างหลังเอ่อ โผล่ข้างหลังไอ้ตัวหัวหินเลย เออแม่งว้าวว้าวตลอดทางเลยแบบโหดีเลยเออไม่ต้องเจอรถใหญ่ไม่ต้องเจอถนนใหญ่
จากเนี่ยใช่ไหมพี่ อืม
โผล่หัวหินข้างหลังเลยเราลงไปกินกาแฟ ซอยห้าสิบเอ็ดหัวหิน เดินทะเลถ่ายรูปทะเลนิดนึง
อืม
เดินไปเขาตะเกียบอะไรเงี้ยขี่กลับไปกลับเหนื่อยหน่อยแต่ว่าแม่งก็โอเคเลยชอบเลย
อารมณ์นั่นแหละผมอยากอารมณ์นั้นแหละ
เออ คือไม่ต้องมีใครมายุ่งเราอ่ะ
ใช่ใช่
เออแบบแล้วเราไม่ต้องเจอรถใหญ่ละอันตรายไงพี่
อารมณ์อารมณ์นั้นมันดี
ตอนแรก ผมก็กะว่าจะแวะพักแค่แป๊บเดียวครับ แต่บรรยากาศบวกกับเสียงดนตรี ambient แล้วก็เจ้าแมวภายในบ้าน มันพาให้ผมใช้เวลาอยู่กับที่นี่ทั้งวัน ผมรู้สึกว่าบ้าน Private Moon เป็นอีกที่ที่ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้าน ผมเลยไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าของบ้านหลังนี้ ถึงตั้งชื่อคำแรกว่า Private เพราะคำว่าบ้าน มันหมายถึงพื้นที่ส่วนตัวครับ ผมวางแผนที่จะไปกางเต็นท์ที่เขากระโจม แต่ก็ต้องยกเลิกไปครับ เพราะเวลาที่ผมมีอยู่เนี่ยมันจำกัด ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง ผมเลยต้องเปลี่ยนแผน และต้องรีบหาที่พักสำหรับคืนนี้ก่อนครับ
ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Camping Hill and Cafe นะครับ คือตอนแรกเนี่ย แผนทั้งทั้งวันเนี่ย สถานที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเขากระโจมนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาเนี่ย อ่ามันไม่ทันนะครับ ผมเลยต้องหาที่พักนะครับ เพราะว่ามันเย็นมันใกล้จะมืดแล้ว ก็ขี่รถมาเรื่อยๆ จนเจอ Camping Hill and Cafe เนี่ยฮะ ที่อำนวยความสะดวกให้ผมได้เอาเต็นท์มากางนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะนอนกันที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศพรุ่งนี้จะเป็นยังไงสำหรับคืนนี้ผมคิดว่าน่าจะ อากาศเนี่ยน่าจะเย็นมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมขับรถมาเนี่ย ก็มี ยี่สิบสาม องศานะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ใน รอบๆเนี่ยเราเป็นเขา ก็คิดว่าน่าจะ ยี่สิบ องศา สิบเก้า สิบแปด อะไรประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนเช้ากันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับสวนผึ้งนะครับ
ทำไมคนเราต้องตื่นมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ สำหรับผมเอง รู้แค่ว่ามองไปแล้วมันสวยแค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าให้ผมเปรียบเทียบ หรือให้ความหมายกับมัน ผมว่ามันเหมือนกับการที่เรายังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ครับ ถึงแม้ว่าพระอาทิตย์มันจะค่อยๆขึ้นมาให้เราได้เห็นแสงสวยๆแค่เพียงแป๊บเดียว แต่มันก็สอนให้เรารู้ว่า โอกาสไม่ได้มีสำหรับเรามากพอ และควรทำมันในขณะที่มีโอกาสครับ และสำหรับวันนี้คงต้องบอกลาสวนผึ้งกันแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ มึงเงอระอาว